ฝากเด้อป้า ฝากเด้อ อันนี้บ่แม่นเสียงจากผู้ใหญ่บ้านเด้อป้า อันนี้คือเสียงจากเพื่อนข้างบ้านละป้า ไอ้เห็นข่อยนอนดึกๆ กะสิว่าแต่ข่อยสูบม้าซั่นติป้าเอ้ย ป้าโธ่ ลูกผู้อื่นบ่ดีจังซั่นจังซี่ บัดลูกเจ้าอะนะ ดีตายแหละ นี่ ข่อยกินอันนี้ เห็นนอนดึกกะสิว่าแต่แนวเดียวซั่นบ่ ป้าโธ่ อย่าสิให้เว้า อย่าสิให้เว้า ไอ้มีปากกะเก็บไว้เคี้ยวหมากซะ แล้วข่อยสิเตะปากหมากกระจาย กะสิว่าข่อยโหดร้ายกับเจ้าอีก ที่ข่อยนอนดึกๆ ข่อยจับกลุ่มกัน ข่อยก็อยากมีความสุขสังสรรค์ อย่าจ่ม ข่อยบ่ได้เสียงดังรบกวนปานนั้น เข้าใจบ่ อย่าสิว่าแต่ลูกผู้นั้นผู้นี้บ่ดีจังซั่นจังซี่ ลูกเจ้าอะ มันบินได้แล้วบ่ ปาดโธ่ อย่าให้เว้า หลานเจ้า ลูกเจ้าอะ ลูกค้า VIP อย่าให้เว้าโพดหลาย เห็นเขามีความสุข แทนที่สิมีความสุขนำเขา เห็นเขาได้ดีก็อย่าสิไปอิจฉาเขาหรอก บ่อึดแต่แนวสิเว้าเนาะเจ้านี่เนาะ เก็บปากไว้เคี้ยวหมากพุ้น เซาเว้า พอเซาก็เซา เรื่องลูกผู้อื่นน่ะนะ เอาไปโฟกัสลูกเจ้าของ ข่อยสิเว้าจังซี่ล่ะ เว้าใส่ไมค์ให้เจ้านอนบ่หลับพุ้นล่ะ เออ อย่าสิว่าแต่ผู้อื่นหลาย ปาดโธ่ โพดโพเนาะเจ้า อ้าว ฝากถึงป้าข้างบ้านเบิ่ง
ฝากถึงป้าข้างบ้านแหน่เด้อ ข่อยบ่ได้ดีด ข่อยบ่ได้เดือด ข่อยบ่ได้หยังเด้อเนี่ย ข่อยกินน้ำกระท่อมนี่ ข่อยเป็นประธานนี่ ประธานใบนี่ นี่ ประธานใบ เบิ่งไว้
ลูกลาวอะ
โอ้ย ลูกลาวนี่บ่อยากสิพาคุยจากคุ้มใต้ฮอดคุ้มเหนือ เรื่องเดียว ดีแฮง
ดี ดีจังซั่นจังซี่หั่นนะ
โอ้ย เลี้ยงเขาแก่อ้อมบ้านน่ะนะ อีนั่นน่ะ
ถืกแก่ไปไส
เอ้ย ถืกแก่เข้าป่าอ้อยนี่
มันไปหยังล่ะป่าอ้อย ไปเรียนออนไลน์บ่ จะแม่นคัก
แม่นคัก คุ้มใต้คุ้มเหนือได้กันเบิด
เอ้ย เฮ็ดซั่วอยู่นี่ หมู่ข่อยเฮ็ดซั่วอยู่นี่บ่ถึง 2 นาที
เอ้ย
ดังเบิดหมู่บ้านพุ้นน่ะ บัดลูกเจ้าของอะนะ ความผิดซ้ำซาก ทำท่าแนมบ่เห็นเลยค่ะยาย จะรำคาญบ่นี่ จะรำคาญบ่
ฝากไว้นำ ฝากไว้นำ
เจ้าอย่าฟ้าวตายเลยยาย ข่อยเว้าอีหลี เจ้าอย่าฟ้าวตาย ข่อยมีเรื่องที่สิให้เว้าอีกหลายอย่างพุ้นน่ะ มื้อนี้ข่อยก็สิเต้ยอยู่เบิดคืนแล้ว บ่แม่นว่าลำหมู่เด้ ข่อยสิจ่มหมู่
จ่มหมู่นะ จ่มหมู่ เว้า อยากเว้าพื้น อีนั่นน่ะ
บัดนี้ อันว่าป้าข้างบ้านสิเว้าแต่ลูกผู้อื่น มันลูกหลานตัวเองบ่เคยผิดจักหน่อย
เว้าแล้วกะเว้าเด้อป้าข้างบ้านเอ้ย เคยเบิ่งแน่บ่ลูกหลานเจ้าของหั่น เฮ็ดสะบั้นเข้าใจคัก แนวเขาเว้าพื้นสะอื้นมาเข้าหูข่อย
เซา เซา เซาเว้าพื้นกู คุย